สวัสดีครับ FC ป้าอ้วนลุงจ่อยสตอรี่ วันนี้ลุงจ่อย เป็นวันหยุดลุงจ่อยเดินลงมาสวนมาดูหน่อไม้ รู้สึกว่า แหนงหน่อไม้เยอะแต่หน่อไม้มีหน่อเดียวครับ <laughs> แต่แหนงเยอะมากเลย พรุ่งนี้ ลุงจ่อยก็จะ ตัด ให้ป้าอ้วนไปตลาด ตากับยายปลูก หน่อไม้ ไว้ริมห้วย ประมาณ 10 กอ อีกสักหน่อยหน่อ น่าจะออกเยอะครับเพราะว่าตัดลำมันออกแล้ว ดูแหนงหน่อไม้ครับ นี่มันจะเป็น แหนงถ้าเราเอาไปแกงเนี่ยอร่อยมากเลย รู้สึกว่าแหนงออกเยอะ เอาไปแกงหน้าอร่อยมาก นี่ครับแหนงหน่อไม้ เพราะว่าตัดออกแล้ว แหนงกำลังแตกขึ้น แต่ละกอออก กำลังออกแหนง นะครับ เพราะว่าลุงจ่อย ให้ ทีมงาน มาตัดออก แหนงกำลังแตก เอาไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวลุงจ่อยจะพามา ตัดหน่อไม้ไปให้ป้าอ้วนไปตลาด พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ